สวัสดีครับ เรามาพบกับรายการเด็ดอสังหานะครับ รายการนี้ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย ตั้งใจที่จะจัดขึ้นมาเพื่อให้สาธารณชนได้รู้เรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การพัฒนาเมือง การพัฒนาที่ดิน และก็การวางผังเมืองเรื่องเหล่านี้เนี่ยครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราควรจะรู้เรียกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเนี่ยครับนี่คือเรื่องราวที่เราจัดขึ้นมา เราจัดกันทุกวันจันทร์และวันพฤหัสเนี่ยนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 22 มีนาคม 2564 นะครับ หวังว่าท่านจะได้รับความรู้เรามาชมรายการกันเลยนะครับ
ใหญ่มากแล้วก็มีสองตึกเลยนะคะแล้วก็มีสวนที่ใหญ่มาก
มาชมโครงการ พรีมิโอทาวน์นะครับ
มีห้อง
น่าสนใจมากเลยครับ
ขออนุญาตใช้เสียงปกติแล้วกันนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ทีมงานของอาจารย์โสพลนะคะ แล้วก็อาจารย์ปัทมานะคะ โครงการที่เราอยู่นะคะ อยู่ในเครือของ Pan Plus Property นะคะ บริษัทเรา Developer เราเนี่ยชื่อ Pan Plus Property นะคะ พื้นฐานเนี่ยเป็น Developer Local ที่เป็นของชลบุรีเลยหลักๆ เลยเนี่ย เจ้าของจะอยู่ที่บ้านบึงแล้วก็พนัสนะคะ โครงการส่วนใหญ่เราเนี่ยจะอยู่ที่บ้านบึงเนาะ โครงการที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดของแพนพลัสนะคะ 141 ไร่เกือบ 500 ยูนิตนะคะ ชื่อโครงการ The Premio Town เป็นโครงการ Mixed Use นะคะ ก็รวมทั้ง Sport Complex นะคะ โซนที่เป็น Community นะคะ แล้วก็เป็นที่พักอาศัย เนาะ เดี๋ยวโมขออนุญาตเล่าภาพรวมคร่าวๆของแพนพลัสให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะ แพนพลัสเป็นการรวมตัวกันของdeveloper รายเล็กๆเนาะ เป็นแบบเก่าแก่ ส่วนใหญ่ก็จะทำเกี่ยวกับพวก เป็นอาคารพาณิชย์ซะส่วนใหญ่ ชวนพรรคพวกกันมาเริ่มตัวสร้างเป็นแพนพลัสนะคะ เริ่มจากโครงการแรกอยู่ที่บ้านบึงนี่แหละค่ะ แต่ว่าอยู่โซนหนองชากนะคะทำเป็นอาคารพาณิชย์100 ยูนิตเนาะ แล้วก็เป็นทาวน์โฮมนะคะ อีก100กว่ายูนิต โครงการนั้นปิดโปรเจกต์ไปแล้วนะคะ ขายไปหมดแล้วนะคะ ทั้งหมดของเราตอนนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 6 โครงการนะคะ จะอยู่ที่บ้านบึงเนี่ย 4 โครงการ แล้วก็อยู่ที่เมืองชลนะคะ อีก 2 โครงการ ใครเคยผ่านมาแถวตัวเมืองชลบ้างไหมคะ เห็นคอนโดสูงๆที่อยู่ข้างๆเซ็นทรัลชลบุรีไหมคะ ชื่อ Infinity One อันนั้นเป็นของเราเหมือนกันก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะเหลือประมาณสัก50ยูนิต นะคะแล้วก็ปีนี้เราเปิดโปรเจกต์ใหม่ชื่อ Private 33 นะคะอยู่ที่ชลบุรีนะคะพญาสัจจา เป็นบ้านหรูนะคะราคาเริ่มต้นประมาณสัก10 ล้านไปจนถึงประมาณ30 ล้านบาท
อืม
นะคะช่วงนี้ก็ดาวหน่อยเพราะโควิดเนาะ
อืม
นะคะแต่ว่าบ้านตัวอย่างเนี่ยเปิดให้เข้าชมแล้วแล้วก็กำลังก่อสร้างบ้านให้กับลูกค้าอยู่นะคะ แล้วก็มาพูดกันถึงโครงการนี้เลยนะคะโครงการนี้ชื่อ Premio Town นะคะทั้งหมดเนี่ย141 ไร่เกือบ500 ยูนิตที่บอกไปเนาะ
ครับ
จะผสมผสานกัน ในโซนของที่เป็น community นะคะเป็นอาคารพาณิชย์ด้านหน้านะคะแล้วก็เป็น sport complex โซนอยู่โซนด้านนี้นะคะเห็นไหมเอ่ยมีเมาส์ขึ้นไหม เนี่ยค่ะด้านหน้าโซนด้านนี้เลยนะคะแล้วก็ขยับเข้าไปด้านในจะมีคอนโดมิเนียมแล้วก็แผนอนาคตจะสร้างตัวโรงแรมขึ้นด้านหน้าด้วย
นะครับ
นะคะแล้วก็ด้านในเข้าไปจะเป็นโซนบ้านพักอาศัยทั้งหมดเลย
อืม
นะคะบ้านที่จะมีทั้งหมดประมาณ13แบบแต่ว่าตอนนี้เหลือขายประมาณ6แบบเนาะ ค่ะ ด้านในจะมีทะเลสาบอยู่ด้านในด้วยภายในโครงการของเราเดี๋ยวน้องเขาจะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับโครงการนี้อีกทีนึงถือว่าเป็นโครงการอีกหนึ่งโครงการที่ประสบความสำเร็จของเราเลย
อืม
นะคะ อันนี้เป็นภาพคร่าวๆให้ดูเนาะว่าตอนเช้าๆบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ
สวยมากครับ
ใช่นี่เป็นด้านภายในโครงการค่ะเป็นบ้าน
อืม
ส่วนด้านนี้จะเป็น sport complex นะคะส่วนด้านหลังของทางตัวนี้เราจะเรียกว่าเป็น sales gallery นะคะโซนด้านหลังจะเป็นสวนน้ำตรงนี้เลยค่ะตึกที่เราอยู่คือตึกนี้โซนด้านหลังจะมีสวนน้ำอยู่นะคะแล้วก็มีด้านข้าง fitness center นะคะทั้งหมด4ชั้นมีสนามเขาเรียกว่าคอร์ตแบดนะคะทั้งหมด12คอร์ตแล้วก็มีสนามฟุตซอลอีก4สนามนะคะ และอย่างที่บอกค่ะว่าเราจะสร้างตรงนี้ค่ะอนาคตจะเป็นโรงแรมนะคะแต่ตอนนี้ยังเบรกไว้ก่อน
โรงแรมอยู่ตรงข้างๆสระน้ำเลยครับ
ค่อยๆสร้าง ข้างๆสระว่ายน้ำเลยค่ะ
โอ้ครับ
อันนี้จะเป็นบ้านรุ่นใหม่เดี๋ยวน้องจะพาไปชมนะคะแต่ว่าไทยนี้จะเป็นไทยที่ใหญ่ที่สุดเราขายหมดแล้วคือ
อืม
ด้วยความที่ทำเลของบ้านบึงเนี่ยเป็นทำเลที่ช่วงนี้คนมาจากจีนจากไต้หวันมาทำธุรกิจที่นี่เยอะมากๆแล้วบ้านไทยที่ใหญ่ของเราแบบหลักสิบบวกบวกค่ะจะขายดีมาก
อืม อืม
สร้างปุ๊บจะทำเป็นบ้านตัวอย่างก็คือโดนซื้อไปก่อนตลอดบ้านรุ่นนี้ก็คือกำลังจะเริ่มก่อสร้างบ้านตัวอย่างใหม่อยู่นะคะน้องจะพาไปชมไซส์ที่ย่อมลงมาหน่อย
อืม
นะคะแต่เป็นบ้านรุ่นเดียวกันเราเรียกเป็นบ้านของคนสามวัยนะคะทำแบบตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แบบ New Normal ด้วยนะคะมี courtyard อยู่กลางบ้าน
อืม ครับ
แล้วก็อีกโครงการนึงนะคะที่บอกว่าอยู่ข้างๆเซ็นทรัลชลบุรีตัวนี้จะเป็นคอนโด high-rise นะคะ ตัวนี้ก็ขายไป 90% แล้วค่ะ
อืม
ก็คือทำเลอยู่ติดสุขุมวิทแล้วก็ติดเซ็นทรัลเลยนะคะทางซินแสเขาก็ดูว่าทำเลตัวนี้เป็นทำเลของมังกรเลยนะคะ
อืมสุดยอดสุดยอด
ใช่ใช่ตัวนี้เป็นตัวพลังเป็นตัวมังกรเลยค่ะ ก็คือฝั่งด้านนี้ค่ะฝั่งตรงข้ามจะเป็นภูเขาเป็นเขาเขียวแล้วก็ทะเลอยู่โซนด้านหลังนี้เลยจากตึกนี้ค่ะตั้งแต่ชั้น8ก็คือสามารถมองเห็นวิวทะเลได้เลย แล้วก็เดินออกมาหน้าโครงการเราทำบันได เชื่อมเข้าตรง top ที่เซ็นทรัลได้เลยค่ะ
โอ้ครับ
อันนี้โครงการเป็นคนทำให้กับทางเซ็นทรัลเพื่อเขาเรียกว่าอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าภายในโครงการด้วย3เป็นบ้านหรูใจกลางเมืองชลเลยนะคะมีแค่25ยูนิตนะคะบนพื้นที่ทั้งหมด7 ไร่
อนาคตนี่จะวางแผนไป เข้าตลาดหลักทรัพย์หรือทำอะไรยังไงบ้างครับ
ต้องลองถามคุณโจ้เลยค่ะ
โอ้ นะ
ก็มียังน่าจะคิดอยู่นะคะ
ครับแล้วจะขยายไปโครงการไหนครับต่อไปอนาคตนี้ครับ
ปีหน้าเดี๋ยวจะมีโครงการในบ้านบึงค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวคอนเซ็ปต์ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตอุ๊บไว้นิดนึงเดี๋ยว
อืม
ถ้าเกิดสรุปเรียบร้อย 100% แล้วเดี๋ยวจะเรียนให้อาจารย์ทราบแรกๆเลยค่ะ
นี่ครับโอ้ดีครับแต่โดยรวมๆแล้วนี่ ถึงแม้มีโควิดเราก็ยังขายได้ดีพอสมควร
จริงๆแล้วทั้งคอนโดทั้งพรีมิโอขายได้ดีนะคะ
ครับ
แต่จะมี private ที่จะแบบช้าหน่อยเพราะเป็นบ้านราคาสูง
โอ้ของหรูนี่อาจจะมันขายทองนะครับใช้เวลาหน่อยครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่แต่ว่าโครงการนี้แปลกนะคะขายดีมาก
อืม อืม
อาทิตย์ที่แล้ว3 4 4 4ยูนิต
อืม
ใช่ เป็นคนจีนช่วงนี้เป็นคนจีนไต้หวันเกือบหมดเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเขามาสร้างโรงงานอยู่ที่นี่
ว่า จีนไต้หวันเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ top three ของไต้หวันเลยค่ะเป็นบริษัทให้ญ่เลือก location คือที่บ้านบึง
โอ โอ้แล้วมาอยู่บ้านเดี่ยวอย่างนี้ด้วยโอ้
ใช่ค่ะใช่
อืม เห็นบอกจะมีพรีเมียมเฟส2แล้วมันกี่ไร่นะครับเฟส2
เดี๋ยว 134ไร่
โอ้โห134 ไร่
ใช่เพราะว่าต้องเตรียมไว้วันที่พอมันหมดโควิดยังไงเขาเข้ามาอยู่แล้วช่วงนี้เขาก็พยายามจะเข้ามาเยอะมากๆค่ะ
โอ้โห อืม โอ้ขอบคุณครับ
เขาอยากมาอยู่เมืองไทยด้วยมาทำงานด้วย
เอ
แล้วคือราคา
อยอด
สี่ห้องนอนนะคะสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำ
6.9 ล้าน 4ห้องนอน
ทางเข้าหลักอยู่ด้านนี้เชิญเลย
นี่ครับ
อันนี้เป็นทางเฉพาะหลังนี้ค่ะเป็นสวนของหลังนี้
โอ้ นี่
ใช่งอกไปอีก100 วา
สำหรับผู้สูงวัยนะเนี่ยนี่นะ นี่วีลแชร์ขึ้นได้ด้วยเลย
ทางเข้าหลักเชิญด้านนี้ส่วนหนึ่งแต่อันนี้คือส่วนที่แบบว่าจะเป็นส่วนตัวของเฉพาะคนในบ้านอย่างเดียว
มันขอดยาเฉพาะเลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับพรีมิโอทาวน์ โครงการขนาดใหญ่ที่สุดในบ้านบึงเลยครับ สุดยอดไหมครับ มีโอกาสแวะมาเยี่ยมชมนะครับ สวัสดีครับผมได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์ภานุวัฒน์ พันวิชาติกุลครับวันนี้จะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ก็เลยผมในนามของประธานก่อตั้งของมูลนิธิประเมินค่าในหน้าแห่งประเทศไทยเนี่ยครับก็เลยอยากจะมาพูดถึงเรื่องว่าฮวงจุ้ยแล้วก็มีตึกบังอะไรต่างๆเนี่ยครับจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการก่อสร้างตึกกันเยอะแยะและผมก็ทำเรื่องเกี่ยวกับผังเมืองให้กับทางกทมด้วยครับที่อยากรู้ว่าผังเมืองนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าการก่อสร้างตึกสูงๆเนี่ยคุณจะห่างกันสักเท่าไหร่จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยครับแต่ว่าก่อนอื่นครับท่านอาจารย์ครับท่าน ก็เป็นที่รู้จักในสังคมแล้วก็เป็นที่เคารพอยู่แล้วแต่ว่าอาจารย์ช่วยเมตตาเล่าประวัติคร่าวๆสักหน่อยนะครับว่าท่านเป็นยังไงบ้างครับท่าน
ผมเองจริงๆเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ย
ครับ
ได้เรียนจากอาจารย์ที่อยู่กัวลาลัมเปอร์
โอ้กัวลาลัมเปอร์เลยครับโอ้
อาจารย์ตังซิวเง็ก
ตั้งซื้อเงี้ยนะครับ
ท่านมาดูเรื่องสุสานเตี่ยผมสมัยโน้น
โอ้ครับ
แล้วก็บอกว่าจะดึง ตอนอากงฝังลงไปก็จะดึง ลูกหลานก็ดึงเตี่ยผมดึงคุณอาผมตายตามกันไป
โอ้ โอ้
เลยต้องขุดขึ้นมาเผา
โอ้ขนาดนั้นเลยครับ
เผา ก็คุณอาที่ไม่สบายคนนึงก็หาย
โอ้นะ
เลยทำให้ผมมาศึกษาเรื่องฮวงจุ้ยว่าเอ๊ะมันเป็นจริงอย่างที่เหล่าซือ ได้สอนหรือเปล่า
ครับผม
และท่านก็มาแก้ไขโรงแรมผมที่สุราษฎร์สมัยโน้นก็ไม่มีคนพักเท่าไหร่
โอ้
นะ100 กว่า 200 ห้อง
ครับ
พอมาแก้ประตูแก้ทิศทางอะไรหลายอย่างก็แขกเยอะขึ้นดีขึ้น
โอ้ครับ
บางคนไม่สบายป่วย
ครับ
ก็มาแก้บ้านให้ปรับทุกอย่างให้ก็สุขภาพก็ดีขึ้น
โอ้ฮะ
บางทีไปทำแซกีคนจะป่วยจะตายไม่ตายแหละก็ดีขึ้นทำให้ผม
เออ
สนใจเรื่องพวกนี้ก็เลยขอเรียน และพอดีผมได้อาจารย์เหล่าซือท่านมาเป็นพ่อบุญธรรม
โอ้ครับผม โอ้โชคดีมากเลยครับ
ท่านถึงได้สอนให้ปกติจะไม่ค่อยสอนคนนอก
อืม นั่นเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกี่ปีแล้วครับ
โอ้30 กว่าปีที่แล้วตอนสมัย้เตี่ยผมเพิ่งเสียไปไม่นานในปี27ปี 31ช่วงโน้น้นะครับ
โอ ครับผม โอ ครับผม
นะแล้วก็เรียนโงเ่เฮงจากคุณแม่
โอ้ โอ้ครับผม
คุณแม่ก็เรียนจากคุณยายคุณยายก็มาจากเมืองจีน
โอ้ โอ
ฉะนั้นเรามีที่มาที่ไปมีเหล่าซือมีอาจารย์กันมาแล้วก็
้ มาผสมกันเลยนะครับมี โอ้
เอามาใช้บรรยายเดินทางทั่วประเทศ
ดัดแปลงได้ อืม
นะครับ ก็เลย
ท่านยังตอนนี้ท่านยังทำงานการเมืองด้วย
การเมืองก็ผมได้รับใช้ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองสมัยก่อนผมเป็นสท
ครับผม โอ้
สมัยหนึ่งที่สุราษฎร์ธานีเขาจะให้เป็นเทศมนตรีเป็นนายกเทศมนตรีผมไม่เอาเพราะว่า
อ๋อครับผม เออ โอ้
มันผูกมัดกับตัวเองต้องอยู่ท้องที่แต่ผมจะเดินทางบรรยายทั่วไปทั่วประเทศผมเลยบอกขอเป็น
เออ ครับผม
สทเป็นสมาชิกธรรมดาประชุมเดือนละครั้ง
ครับผม เออ
แล้วหลังจากนั้นผมก็หยุดการเมืองเพราะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบ
ครับท่านเป็นคนสุราษฎร์บ้านดอนเลยนะโอ้ครับผม
ใน อยู่สุราษฎร์และบ้านดอนเลยฮะเกิดตรังแต่มาโตสุราษฎร์
โอ้ครับผม
แล้วพี่พิเชษเกิดสุราษฎร์ไปโตตรังไปดังกระบี่
เออ
<laughs> แล้วผมก็เลย
เนี่ยชื่อดังมากเลยครับ
ช่วงหลังก็มาดูให้ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมือง
ครับ
แล้วทำให้ผู้ใหญ่มีความมั่นใจ
เออ
แล้วก็เชื่อใจเพราะดูมานาน10
ครับ
กว่าปีแล้วนะฮะในเรื่องที่ทำนายไทยทักไปดูบ้านพักไปดูที่ทำงานดูอะไรทุกอย่างท่านก็เลื่อน
ครับ อืม
ตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยๆจนมาเป็นนายก
โอ้
ท่านนายกประยุทธ์นะฮะ
อืมครับ
ท่านก็ไว้วางใจ
ดูตั้งแต่ก่อนเป็นนายกดูว่าจะได้เป็นนายกเลยนะครับโอ้โห
ตั้งแต่เป็นรองผบทบฮะ
โอ้โหรองผบทบเลยนะครับโอ้โห
จนมาเป็นผบทบจนมาเป็นนายก
ตอนนั้นยังไม่รู้จะได้เป็นผบทบหรือเปล่าเลยนะครับโอ้ครับ
ผมก็บอกท่านได้เป็นนะ
อืมครับ
แล้วก็ที่ผ่านมาท่านก็เห็นว่าสิ่งที่ผมทำงานเนี่ย
ครับผม
มันก็มีคุณภาพแล้วเราก็ไม่ซีซัวใคร
เออครับ
ผมก็ไม่เคยไปขอยุ่งเกี่ยวอะไรกับเรื่องของผลประโยชน์จากประเทศชาติบ้านเมืองไม่มี
โอ้มีกงกงคอยดูแลด้วยนะครับอืม
นะ ฉะนั้นเราทำงานตรงนี้มานานเนี่ยท่านก็ไว้วางใจ
ครับ
ถึงได้ตั้งให้มาเป็นข้าราชการการเมืองอยู่สำนักเลขานายก
โอ้ครับผม โอ้ตอนนี้เลยนะครับ
ท่านก็บอกว่าอย่าไปทำให้ผมเสียชื่อเสียงนะ
อืม
อาจารย์ก็เลยผมเลยไม่กล้าไปยุ่งอะไรกับเรื่องผลประโยชน์เรื่องโน้นเรื่องนี้จะไม่มีแตะต้องสักบาทหนึ่ง
โอ้ดีแล้วครับโอ้
นะ
ครับผม
อันนี้เราก็ถือว่าเราได้รับเกียรติแล้วก็เราก็มาช่วยทางด้านศาสนกิจ
เออ เป็นเกียรติประวัติของครอบครัวด้วยนะครับ
ผมก็เดินทางดูฮวงจุ้ย ดูฮวงจุ้ยวัดวาอารามที่ไหนมีปัญหาก็ไปแก้ไขล่าสุดก็ไปดูวัดป่าบ้านตาด
โอ้ก่อนที่ว่านัดจากท่านอาจารย์ไว้นี่ท่านก็ไปต่างจังหวัดอยู่นะครับเพิ่งกลับมา
ใช่ครับนี่เดี๋ยวก็มาเลยนี้ก็ไปทางเหนือต่อ
โอ้ โอ้เดินทางปลอดภัยครับท่านครับ
นะฮะ ครับขอบคุณครับ
ท่านครับผมถามเลยครับอย่างนั้นอย่างการอยู่อาศัยในอาคารสูงเนี่ยเดี๋ยวนี้มีการสร้างตึกสูงเยอะครับ30-40ชั้นสูงประมาณ100-200เมตรเนี่ยนะครับแล้วก็ไอ้กรณีสร้างตึกสูงๆอย่างนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราไปซื้อคอนโดซื้อห้องชุดอยู่ในที่นั้นเนี่ยเราต้องดูฮวงจุ้ยยังไงบ้างครับสำหรับคนซื้อบ้านเนี่ยครับ
จริงๆอย่างนี้ในการดูฮวงจุ้ยกับดวงบ้านเนี่ยกับดูบ้านเนี่ยมันมีหลักเกณฑ์ในบางอย่างที่คล้ายกันแต่ก็ไม่เหมือนกันทีเดียว
ครับ ดูคู่กันเหรอครับ อ๋อ ครับผม
เพราะว่าคอนโดเนี่ยมันเป็นอยู่มันอยู่กันเยอะ
อยู่กันเยอะเลยครับ
ที่ทางคอนโดเข้าไปถึงปั๊บมันก็มีห้องพักหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง
อ่า ครับผม
หันแต่ละทิศทางไม่เหมือนกันแต่เราต้องอาศัยของตัวคอนโดปากประตูเข้าเป็นหลักก่อน
ครับ อ๋อครับ
ดูพึงเหี่ยง
เมืองเหียงนะอ๋อครับ
ดูทางเข้าเป็นยังไง ทิศทางมีดวงไม่มีดวงถ้าทิศทางดีก็จะส่งเสริมให้ทุกคนในคอนโดอยู่แล้วอยู่ดีมีสุขแต่
อ๋อ
คนไหนอยู่ที่ห้องซีกไหนฝั่งไหนนะมีภูมิทัศน์ยังไงนั่นก็เป็นองค์ประกอบอีกอันหนึ่งที่
โอ้ครับ
มีส่วนเช่นถ้าเกิดเราไปอยู่ตึกทางด้านซีกตะวันตก
อ๋อ
เจโนพอบ่ายนี่โอ้โหร้อนเปรี้ยง
โอ้แสดงว่าเราควรจะเลือกทิศเหนือทิศตะวันออกตามตำราใช่ไหมครับท่าน
ส่วนมากก็มักจะเป็นที่หนึ่งนั้นเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า
อ๋อ ครับผม
ร้อนเช้าหน่อยหนึ่งบ่ายก็ร่มเย็นแล้วเข้ามาถึงบ้านเปิดแอร์ปั๊บเดี๋ยวก็เย็นแล้วแต่อยู่ตะวันตกร้อนเปรี้ยงๆเลยก็ต้องมากันแดดกันโน้นกันนี่กลางคืนยังร้อนเลย
เออ เออจริงครับ เออ เปิดกลางคืนยังร้อนเลยนะอืม ครับ
ฉะนั้นบางทีมันร้อนรุ่มแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเราเห็นว่า
อืม
ผมเคยไปดูคอนโดบางแห่งเป็นหลายๆร้อยล้านนะ
เออครับผม
ฮะแต่ละยูนิตแต่ละยูนิตเนี่ยแต่ว่าความรู้สึกของคนพอขึ้นไปถึงโอ้เห็นภูมิทัศน์สวยงามแต่พอไปอยู่สักปีหนึ่งไม่มองละ
อืมจริงครับ มาเลยครับ
เพราะมันชินแล้วอ่ะ
อ๋อชินแล้วนะเออเหมือนกับสระว่ายน้ำมีสระว่ายน้ำสักพักหนึ่งเลิก
ชินแล้ว มีสาวไว้นะ เลิกไม่เลิกไหวเลย
เลิกว่ายเลย เออ
ทีนี้เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งเพียงแต่ว่าคนเรา
อ๋อครับผม
แรกๆขึ้นไปต้องอยากจะได้ภูมิทัศน์ที่ดีก่อนเห็นวิวทิวทัศน์เห็นอะไรมองไปไกลมีความรู้สึกสุขตาสุขใจ
ครับ เออ
นะแต่ว่าถ้าพอถูกปิดบังความรู้สึกมันเหมือนกับอะไรมาขวางกั้นหน้าเราอะ
เออไม่
รู้สึกอึดอัด
อืม
มันก็เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่ง
อ๋อครับ
นะแต่อย่างที่บอกแล้วว่าอันดับแรกต้องดูประตูทางเข้าก่อนว่าทิศทางมีดวงไม่มีดวง
ทางเข้าของคอนโดใช่ไหมครับอืม
มันอย่างนี้ฮะเหมือนกับทีวีเราซื้อมาเครื่องเนี่ย
ครับ ครับผม
เราเสียบปลั๊กปั๊บ
ครับ
ไม่มีภาพหรอกต้องเสียบสายอากาศ
เออใช่ครับ
พอเสียบสายอากาศต้องหมุนหาคลื่นละภาพชัดภาพเบลอภาพซ้อนภาพทวน
เออจริงครับ
ก็เหมือนหน้าบ้านน่ะเราต้องดูว่าหน้าบ้านเนี่ยทิศอะไร ทิศนี้มีดวงไม่มีดวงรับพลังไม่มี
อืม
รับพลังหรือไม่ถ้าทิศทางดีก็จะดึงสิ่งดีๆมาหาเรา
ครับ
ดูคนกับฮวงจุ้ยเหมือนกันในบางเรื่องเช่น
ครับ
คนดูที่หน้าคน
เออ
หน้าคนนี้น่ารู้จัก
อือ
น่าคบค้าสมาคมดูแล้วเหลาซิกนะ
ครับผม <laughs> ครับ
ดูแล้วน่าคบค้าสมาคมแต่คนนี้เห็นแล้วเหม็นขี้หน้า
เออ
เหมือนบ้านบางบ้านหรือร้านบางร้านเราเดินผ่านหน้าร้านเนี่ย อย่าเข้าเลยไปเข้าหน้าดีกว่า
เออจริงนะครับ
มันไม่ดึงเราเข้าร้านแต่บางร้านเดินผ่านเข้าไปดูหน่อยสิดูเสร็จไม่ซื้ออะไรเพราะมันไม่ดึงเงินจากกระเป๋าเราใส่เก๊ะเขา
เออ เออ เอออาจจะต้องมีนางกวักนะบอก
แต่ นางกวักแต่บางร้านเราเข้าไปถึง
เออ
นี่น่าซื้อนะไอ้นี่ที่บ้านหมดหรือยังซื้อไปสำรองหน่อยมันเก๊ะอยู่ในจุดที่รับเงินอยู่ในจุดที่ดีมันจะดึงเงินจากกระเป๋าเราใส่เขา
โอ้ โอ้อยู่ที่เก๊ะที่รับเงินด้วยนะครับอืม
ที่รับเงินด้วยแคชเชียร์ไงฮะ
อืม
งั้นอันดับแรกการดูฮวงจุ้ยเนี่ย
นี่ต้องดูอย่างละเอียดละเอียด
อันดับแรกดูหน้าตาก่อนดูหน้าบ้านก่อนทิศทางดีไม่ดี
ครับผม ครับ
อันดับที่สองดูที่มือเท้า
เออ
คนเขาเราดูที่มือเท้าคาชิวอูคาอูชิวมีมือมีตีน
เออครับ ครับ
ฮวงจุ้ยก็ต้องดูที่โต๊ะทำงานในการสั่งการลูกน้องบริวาร
อ๋อ โอ้อย่างนี้นะครับ
ถ้านั่งการไม่ยังไม่ดีสั่งการลูกน้องไม่ดีต้องเหนื่อยด้วยตัวเอง
โอ้
โอ้ยเหนื่อยจะตายสั่งแล้วบอกคาบอกชิว
โอ้
นะก็เรียกว่าทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ
เออ
นะถ้านั่งดีสั่งงานลูกน้องทำงานได้ดั่งใจตัวเองก็ไม่เหนื่อย
อืม
อันดับที่สามหน้าตาดีมือเท้าดีแต่ถ้าขี้โรค
เออ โอ้
3 วันดี4 วันป่วยเราก็ไม่เอามาเป็นลูกน้องหรอกไม่เอามาเป็นภรรยามาเป็นสามีหรอก
เออจริงครับ อืม
ก็ต้องเกิดจากอะไรกระเพาะ
อ๋อกระเพาะเลยนะครับ
ก็ที่บ้านก็ต้องดูครัวซิงน้ำเตาไฟ
โอ้
อาหารการกินดีไม่ดี
อืม
นะแล้วก็ถ้าเป็นบริษัทก็ต้องดูแคชเชียร์จุดเก็บเงินดูเซฟ
เออ โอ้
นะอันดับที่สี่หน้าตาดีมือเท้าดีแข็งแรงแต่พอนั่งทำงานถ้าว่าคงจะหลับไม่หลับแหละไม่หลับไม่ได้นอนเรื่องไงจุดนอนนอนไม่ถูกหลักตื่นมาก็เพลียๆนอนไม่เคยหลับ
เอ้ย เออ เออ
ตื่นมาแล้วบ่อเลงเจงคือหน้าตาโทรมโทรมซุบซุบซีดซีดบอกไม่ได้หลับไม่ได้นอนเรื่องไงบอกนอนไม่หลับบ้านนี้บางทีมาอยู่นอนแล้วนอนไม่หลับเลยแต่บางบ้านเราไปถึงหลับสบาย
เออ เออจริงครับ
เหมือนโรงแรมบางแห่งที่เราหลับพักเราหลับสบายแต่บางโรงแรมเรานอนไม่หลับอยู่ที่ทางการนอน
เออ เออ โอ้
นี่คือเรื่องฮวงจุ้ยในการดู
ครับ เออ
แต่เราจะใส่เสื้อบอลลี่เพอร์เซ่โรเล็กอยู่ที่เราพร้อมในการแต่งเราจะแต่งบ้านสวยหรูแค่ไหนอยู่ที่เรา
เออ เอ
คอนโดก็อาศัยเช่นเดียวกัน
ครับ
คอนโดหรือบ้านที่อยู่อาศัย
อืม
คอนโดก็ต้องดูทิศทางก่อนว่าทิศทางเข้าดีไม่ดี
ครับผม
ถ้าไม่ดีเนี่ยมันอยู่แล้วมันไม่ได้ดึงโชคลาภให้คนที่อยู่
อืม ครับ
ถ้าทิศทางดีคนละเก่งกับเฮง
เออ
เก่งคือตัวเราเก่งแต่เฮงคือบ้านที่อยู่อาศัยดีไม่ดีเสริมเรา
ครับ เออคือเราจัดให้ถูกต้องได้เนี่ยนะครับ
จะให้ถูกต้องถ้าทิศทางมันอย่างเมื่อกี้บอกแล้วว่าต้องสี่องค์ประกอบ
อืม ครับ
แต่บางคนหน้าตาไม่เห็นดีเลยแต่พอทำงานสักพักมันก็ซื่อดีมันก็ขยันดีน่าไว้วางใจ แต่ว่ากว่าจะให้เขาเข้าใจเนี่ยต้องเสียเวลาหน่อย
เออใช่
ต้องประชาสัมพันธ์ต้องทำงานต้องให้เขาเห็นถึงผลงาน
เออเหนื่อยหน่อยอย่างนี้เหนื่อยหน่อยเออ
เหนื่อยหน่อยใช่ไหมแต่ถ้าหน้าตาดีอันดับแรกคือสามรู้สึกว่า เจอครั้งแรกมันรู้สึก
อืม ประทับใจเลยนะครับอืม
ประทับใจแล้วเหมือนคอนโดทิศทางดีคนเห็นว่าอยากจะอยู่ให้ที่นี่ ดึงคนดีๆเข้ามาดึงสิ่งดีๆเข้ามาและถ้าทิศทางคอนโดดีมันก็จะดึงลูกค้าดึงสิ่งดีๆเข้ามา
อืม
เห็นคอนโดบางแห่งเนี่ยตอนแรกทุกคนจองเข้ามาพอสักพักค่อยๆหายไปหายไปอยู่แล้วแย่อยู่แล้วเจ๊งขายต่อขายต่อสุดท้ายคือเป็นคอนโดร้างเลย
อืม อืม เออมีบางป้ายติดป้ายเต็มเลยนะ ครับผม
ใช่ไหมมันอยู่ที่ทิศทางของมัน
เออครับผม
นะพวกนี้องค์ประกอบหลายอย่าง
อืม
นะ
ท่านครับแล้วอย่างเช่นกรณีอาคารชุดในกรุงเทพเราเนี่ยครับมีการแข่งขันกันมากมายเนี่ยมันจะ มีผลลบต่อเรื่องของฮวงจุ้ยไหมอย่างเช่นคล้ายๆตึกที่ฮ่องกงมีดาบมีอะไรต่างๆเนี่ยว่ามันทำให้ ทิศทางที่หันมาถูกเราเนี่ยทำให้มันเป็นผลดีไม่เป็นผลเสียในภายหลังไหมครับ
ผมพูดตรงๆนะหลักวิชาฮวงจุ้ยจริงๆจะไม่มีเรื่องพวกนี้
ครับผม อ๋อเลยครับอ๋อ
พวกนี้อาจจะเป็นเทคนิคของซินแสแต่ละคนสร้างอะไรขึ้นมาให้มันดูแล้วขลังดูแล้วโอ้ถ้าฟันกันได้ป่านนี้ก็เจ๊งเป็นแถวรู้นั่นก็ร่ำรวยหมดทุกคนแล้วเพียงแต่มันเป็นหลักอันนึงเอามีนี่มาเอานี่ไปปะทะเอานี่ไปรับอันนี้
อ๋อ โอ้ชอบเลือดสาดเลยนะครับผม ครับ
ผมเห็นแล้วบางทีผมก็ไปรู้เรื่องตลกนะเพราะผมศึกษาด้านนี้มาโดยตรง
เออ เออครับผมท่านอาจารย์ศึกษาลึกซึ้งเลยครับ
และเราก็รู้ นะในตรงนี้เนี่ยพวกนี้มันเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งในการสร้างสีสัน
อืม อ๋อครับ
แต่ถ้าช่วยได้หรือทำร้ายได้เนี่ยป่านนี้ก็ตายหมดแล้วทุกคนแต่ตอนนี้อย่าไปกังวลฮะว่าจะมาโอ้มีมีดดาบหรือมีอะไรทิ่มแทงมางั้นบ้านทุกบ้านที่หลังคาชนกันก็แย่หมดทุกหลังดีครับมันต่างไปชนไปชนกันมา
อืม เออ อ๋อ เออจริงครับเออ ชนชนเนี่ยนะครับ
นะเพียงแต่อย่าไปกังวลว่าไอ้บ้านเราเนี่ยพอมองเราไปเห็นเมรุเผาศพอุ้ยตายไม่ดีนี่ทิศทางนี้ต้องไปด้านนู้นดีกว่าด้านนี้เห็นเมรุเผาคุณไม่ได้มันต้องอยู่ที่ตรงๆไม่ใช่มองลงล่างหรือมองบน
อ๋อ เออใช่คอนโดบางแห่งที่บอกมีเสียงตีระฆังพระตีระฆังบ่อยๆ
ใช่มันไม่ใช่ไหมแล้วคุณเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมมีเสียงระฆังก็ไม่เห็นเป็นไรบางทีฟังแล้วซึ้งด้วยนะเป็นสิ่งที่ดีๆอย่าไปกังวล
มีเมนนะอ๋อ เออ ทำสมาธิเหมือนทำสมาธินะ
สมาธิครับ
อืม อาจารย์ครับแล้วอย่างอาคารที่ถูกบังวิวเลยเนี่ยครับหรืออย่างที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนมีตึกอยู่ตึกหนึ่งแล้วตอนหลังจะมีสร้างตึกขึ้นมาอีก20กว่าชั้นบังกันหรือยังมีหลายตึกที่มันบังกันคล้ายๆอย่างนี้เนี่ยครับไอ้ประเภทอย่างนี้นี่มันจะส่งผลต่อความเสียหายเรื่องฮวงจุ้ยหรือไม่ยังไงครับ
มันก็อาจจะมีเรื่องของเมื่อกี้บอกแล้วว่าตาเรามองเห็นภูมิทัศน์ไง
ครับ ครับมันบริส่องพอเจอหลังห้องหลังห้องอีกหลังหนึ่งพอดีเลยอย่างนี้ครับ
เออ ครับก็เรียกห่วงคือลมจุ้ยคือน้ำ
เออลมอาจคือบัง
ห่วงคือพลังคลื่นที่มองไม่เห็นรูปลักษณ์
เออ
จุ้ยคือสิ่งที่สัมผัสด้วยประสาททั้งห้าตามองเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่น
ครับ อืม
ปากอาหารการกิน
ครับผม
ฉะนั้นเรื่องของตานี่ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของฮวงจุ้ย
เออครับ
นะว่าพอมีตึกสูงขึ้นมาปั๊บความรู้สึกเราเสียความรู้สึกแล้ว
เออใช่มอง
บางภูมิทัศน์ในสิ่งที่เราจะมองมันเนี่ยมันจะให้มันใกล้ๆแต่ถ้าอยู่ไกลๆนี้ไม่เป็นไรยังมองเห็นข้างๆสองข้างได้
เออ เออไม่เป็นไรเออ ใช่ครับ
นะแต่ถ้าเกิดว่าบางชนิดที่เราอยู่ตรงนี้ปั๊บมองไม่เห็นข้างๆไอ้นั้นความรู้สึกเราอึดอัดแล้วไม่อยากอยู่แล้ว
อืม อืม
นะไอ้นั่นก็ทำให้มูลค่าก็ลดลงความรู้สึกของคนที่อยู่ก็ไม่อยากอยู่
ครับผมไอ้ลดลงเนี่ยสมมติถ้าเกิดบังกันเต็มๆเลยเนี่ยนะครับคือมันอาจจะสูงไม่เท่ากันเนี่ยที่ชั้นสูงๆอาจจะไม่ถูกบังแต่ชั้นเตี้ยๆที่มันสูงเท่าๆกันเนี่ยถูกบังอย่างนี้เนี่ยนะครับ
นะ
ลดสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ลำบากครับ
โอ้เช่นว่าจาก10ส่วนอาจจะเหลือสัก8ส่วนหรือเหลือสัก9ส่วนหรือเหลือ6ส่วน
น่าจะเหลือตั้งห้าหกส่วน
อะไรเงี้ยครับ ห้าหกส่วนเลยนะครับโอ้เพราะว่ามันแบบว่ามองไปไหนอาจตึกนู้นเนี่ยอาจจะมีแอร์ติดอยู่เสียงดังกระหึ่มด้วยห่างกันอะไรเงี้ยนะครับ
<laughs> อ่า ใช่ยิ่งใกล้ๆยิ่งความรู้สึกเสียเลยแต่ถ้าอยู่ไกลๆหน่อยก็ยังชั่วหน่อย
เออครับ ครับผม
นะยังพอเหมือนกับว่ามีมุมข้างๆให้มองได้เห็น
เออใช่ใช่ใช่
นะครับ
ทีนี้ผมทำเรื่องเกี่ยวกับผังเมืองให้กับทางกทมแล้วก็ไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับผังเมืองผมก็จบปริญญาเอกทางด้านนี้มาเนี่ยครับประเด็นคืออย่างหนึ่งก็คือว่ามาเมืองทั้งหลายเนี่ยมันจะมีการสร้างตึกสูงกันเยอะแยะโดยเฉพาะในใจกลางเมืองเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าในเชิงผังเมืองเนี่ย เราน่าจะมีข้อเสนอแนะ ในฐานะที่เป็นปรมาจารย์ด้านเกี่ยวกับฮวงจุ้ยว่ามันควรจะถ้าเป็นตึกสูงว่า100-200 เมตรทั้งหลายเนี่ยครับ3 4 50ชั้นเนี่ยครับมันควรจะห่างกันสักกี่เมตรถึงจะพอเหมาะครับอาจารย์
จริงเรียนที่ทราบว่ามันไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ชนิดที่ตายตัวเพียงแต่ว่า
ครับ
เมื่อกี้บอกแล้วถ้าใกล้เกินเป็นความรู้สึกว่ามันปะทะเราหรือขวางเรา
ครับ
นะฉะนั้นการที่สร้างตึกละเอียดมีบางตึกเป็นกระจุกเลยนะ
เออใช่ในกรุงเทพสุขุมวิทอะไรพวกเนี้ยครับ
ในกรุงเทพบางส่วนนี่ มองเห็นซ้ายเห็นขวาเห็นแต่ตึกแต่บางคนอาจจะไม่ได้มองในแง่นั้นเพราะถือว่า
ครับ
สะดวกในเรื่องของการที่อยู่อาศัย
อ่าครับ
ในเรื่องของการทำมาหากิน
ครับ
หรือว่าลูกไปโรงเรียนบางคนจะอยู่เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่โรงเรียนหนังสือแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็กลับไปนอนบ้าน
ครับ ครับ
นี่คือบางคนหรือบางคนอยู่เพื่อทำงานเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องภูมิทัศน์เหล่านี้
เออนะ
มันอยู่ที่ลูกค้าที่มีเป้าหมายอะไรแต่บางคนต้องการพักผ่อนเห็นวิวเห็นทิวทัศน์
อืม ครับ
นะนี่คือคนประเภทที่พักผ่อนและมีอายุมากแล้วไอ้นั้นเสียความรู้สึกทันทีก็อยากจะย้ายหาที่อยู่ใหม่
โอ้ อืม
แต่ถ้าบางคนเพื่อมาทำงานพอขึ้นคอนโดปั๊บกว่าจะกลับบ้านก็มืดแล้วเช้าก็ออกแล้วฉันก็ไม่ได้มองวิวอะไรมากมายประเภทนี้
ครับ อืม ครับ
ขอให้ราคาถูกใจแล้วก็อยู่ใกล้
เอออาจจะดีใจที่ได้ราคาลงจะได้ไปซื้อของถูกลงอะไรเงี้ยนะเออ
กับ ใช่แล้วก็อยู่ภูมิทัศน์ที่ตัวเองทำหากินหรือว่าจะเป็นออฟฟิศทำงานเขาก็ไม่ได้สนใจวิวเท่าไหร่เพราะในเรื่องของทำธุรกิจฉะนั้นถ้าเกิดเขา
ครับ เออ เออจริงจริง
อยู่ที่เป้าหมายของลูกค้า
มีหน้าอาคารสำนักงานมีขึ้นติดติดติดกันหมดเลยนะครับอืม
ครับฉะนั้นบางที่ติดๆเป็นย่านธุรกิจ
เออกลายเป็นย่านที่ดีด้วยนะ
ฉะนั้นทุกคนเวลาอยู่เนี่ยเขาจะไม่สนใจเรื่องภูมิทัศน์
อืม
เขาจะสนใจเรื่องว่าในการเดินทางไปมาหาสู่ในการทำงานอะไรเขาจะสะดวกมากกว่าครับ
ครับ โอ้ ครับแต่ถ้าเป็นบ้านเนี่ยถ้าเกิดมันถูกบังวิวอะไรเงี้ยในเชิงฮวงจุ้ยนี่เราจะต้องแก้ยังไงทำประตูให้มันเอียงเอียงหรืออะไรยังไงมันมีทางแก้ไหมครับปกติ
คืออย่างนี้เวลาดูฮวงจุ้ยต้องใช้หล่อแกวัด
อ๋อที่กลมๆเนี่ยนะครับมา
หล่อแกคือการเข็มทิศกลมทิศเนี่ยเราเจาะแกนที่ต้องวัดทิศทางว่าทิศทางเหมือนเสาทีวีหันรับคลื่นเมื่อกี้ที่พูดอ่ะ
ครับ อ๋อครับ
ภาพชัดภาพเบลอภาพซ้อนภาพกวนเราต้องหันทิศทางที่รับพลัง
อ๋อ ครับผม
เนี่ยผมพูดตรงๆในส่วนราชการหลายๆส่วนที่ผมไปทำให้
ครับ
นะก็จะมีการเอียงตึกก็มี
ครับ
ในการเอียงประตูเล็กๆน้อยๆก็มี
เออมีเปลี่ยนด้วยนะ
นะแต่ว่าไม่ได้เอียงมากชนิดที่มันดูอีหลักอีเหลือเราก็ไม่เอา
เออ ครับผม
ฉะนั้นเราก็ต้องมองดูให้มันกลมกลืน
อ่าครับผม
อย่าให้ดูแล้วมันเหมือนกับอะไรบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวก็ไม่เอา
อ๋อ
มันซี่เจียฉะนั้นฮวงจุ้ยไม่ใช่มานั่งเที่ยวแขวนขุยแขวนระฆังตั้มใบไต่ติงต้องอีลุงตุงนางเหมือนคนไม่เต็มเต็งเอาสัตว์ประหลาดเอาอะไรมาปะทะกันจริงๆเดี๋ยวนี้มาขายของกันมากกว่า
อ๋อ อ๋อ ครับ อืม อืม โอ้
ในหลักฮวงจุ้ยจริงๆจะไม่ได้ใช้เรื่องพวกนี้
โอ้ โอ้
นะเราแก้โดยการปรับในเรื่องอื่นเช่นทิศทางถ้าไม่ดีเราก็มาดูเรื่องของภายใน
โอ้
การจัดนอนการจัดนั่งห้องครัวมันมีถึง4องค์ประกอบใหญ่เราก็เอาองค์ประกอบหนึ่งไม่ดีเราก็เอา3องค์ประกอบมาช่วย
โอ้ โอ้ครับผม
มันก็มีตัวช่วยไม่ใช่ว่าแหมพอนี่เสียอย่างอื่นเสียหมดไม่ใช่
อืม โอ้ครับผมนะครับโอ้นี่เป็นความ
นะ
รู้อย่างหนึ่งเนี่ยครับในฐานะที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการประเมินค่าทรัพย์สินก็เลยต้องจำเป็นต้องขอความรู้จากอาจารย์เนี่ยครับอาจารย์ครับอาจารย์ทำหนังสือ อาจารย์ช่วยพูดให้ฟังหน่อยครับหนังสือนี่ยังไงครับอาจารย์
หนังสือนี้เป็นการเขียนถึงดวงล่วงหน้า2 ปี
โอ้
ปี 64 65 ว่าบ้านเมืองเกิดอะไรขึ้นเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมต่างๆเป็นยังไง
65ปีหน้าด้วยเลยนะครับ อ๋อครับ
ในปี 64 และก็ในปี 65
ครับ
หนังสือเล่มนี้ทำมานานแล้วนะร่วม 20 ปีแล้ว
ครับ โอ้
นะแล้วก็มีปีต่างๆปีชวดฉลูขานเถาะดวงชะตาเป็นยังไง
โอ้
ในปี 64 ดวงเป็นยังไงปี 65 เป็นยังไงชีวิตคนเราเนี่ยถ้าเราสามารถรู้บางอย่างล่วงหน้าเนี่ยทำให้เรารู้จักตั้งรับ
ตั้งหลักป้องกันตัวไว้ก่อนนะ
หรือ ป้องกันตัวหรือบางทีเราจะได้ลุย
ผมเกิดปีจอเดี๋ยวได้ไปอ่านก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งปีจอเนี่ยใน2 ปีข้างหน้าดีมากๆนะเพราะว่าปี
อ๋อดีครับ ครับ
2565 เจอปีขานปีสมพงษ์
อ๋อ อ๋อครับ
66 เจอปีเถาะปีเกื้อหนุน 2 ปีเราลุยได้แล้ว
โอ้ โอ้ดีดีดีครับ
นะฉะนั้นมีที่จังหวะชีวิต
โอ้
ถ้าเราเรียนรู้จังหวะชีวิตทำให้เราไม่พลาดในการตัดสินใจ
โอ้หออวยหออวยครับ
อันนี้เป็นเรื่องของ ไขรหัสชีวิตล่วงหน้าไว้2 ปี
โอ้
นะ
มากเลยครับ
นะครับ
อาจารย์ท่านให้ความเมตตามอบให้ต้องกราบขอบคุณมากเลยครับ
ครับยินดีครับ
นี่ไขรหัสชีวิตประจำปีพศ2564และ65เนี่ยครับนี่ยังไงก็ท่านใดสนใจนี่อันนี้ยังมีวางขายอยู่ใช่ไหมครับ
มีฮะมีนะครับ
โอ้ นี่พิมพ์ทั้งหมดกี่พันเล่มแล้วครับหรือเป็นหมื่นหรือยังครับเนี่ย
ก็ อยู่ที่โรงพิมพ์แล้วเพราะว่าผมจริงแต่ว่าเป็นผู้เขียนให้โรงพิมพ์เข้าไปจัดจำหน่าย
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ถ้าไม่มีก็ขอซื้อมาที่สถาบันศาสตร์แห่งชีวิตได้ครับ
นี่ ซูมหน่อยนี่ไม่นี่ ท่านอาจารย์เนี่ยครับเสร็จแล้วก็เนี่ยมีศรีภรรยาเนี่ย
ภรรยาดูเหงาเฮงฮะ
ฮะภรรยาก็ดูด้วยเหรอครับโอ
ดูเหงาเฮงครับเรียน้จากคุณแม่
แล้วก็มีลูกชาย3 คนเขาบอกว่าการที่มีลูก3
ก็
คนที่เป็นผู้ชายเนี่ยแสดงว่าเป็นคนไม่เจ้าชู้ โอ้ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนที่มีลูกเป็นผู้หญิง2
<laughs>
คนเนี่ยส่วนมากมักจะเจ้าชู้อาจารย์ว่าจริงไหมครับ
มันอาจจะไม่ใช่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่แต่ว่าเขาเราผู้ชายสืบสกุลนะต้องการผู้สืบสกุล
ไม่ใช่นะครับโอ้ โหนะโอ้โหนี่โชคดีมากๆเลยนะครับที่มีลูกชายสืบสกุลตั้ง3เลยนะครับ
นะ แล้วก็เป็นครอบครัวหัวหมอ
โอ้
หมอดูฮะ
อ๋อดีครับ
<laughs> ดูหมอหมดดูฮวงจุ้ย
โอ้สุดยอดสุดยอด
นะครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์นะครับให้ความเมตตาเนี่ยครับ
อันนี้ครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ หมดเวลาซะแล้วครับสำหรับรายการเด็ดอสังหาในวันจันทร์ที่ 22 มีนาคม 2564 นะครับหวังว่าท่านจะได้รับประโยชน์กันตามสมควรอย่าลืมแนะนำติชมรายการมาได้นะครับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์สวัสดีครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆทางด้านอสังหาริมทรัพย์กันนะคะ